เมื่อตอนเล็กๆพอถึงเดือนตุลาคม เขาก็บอกให้สวดลูกประคำ แล้วก็พูดถึงว่าพระศาสนจักรมีชัยชนะที่เลปันโต เพราะว่าบรรดาคริสตชนสวดลูกประคำ แต่เหตุการณ์นั้นมันก็อยู่ห่างไกลจากพ่อเหลือเกิน เพราะว่ามันอยู่ในศตวรรษที่สิบห้า อย่างไรก็ตามก็เห็นคริสตชนพอเดือนตุลาคมก็สวดลูกประคำ วันนี้ก็มีคนมามอบลูกประคำให้กับพ่อสำหรับไปแจกให้กับคริสตชนใหม่ ก็ขอขอบคุณ แต่ว่าช่วงที่อยู่ใกล้ที่สุด นั่นก็คือแม่พระฟาติมา บอกให้สัตบุรุษสวดลูกประคำ และคอมมิวนิสต์จะแปรเปลี่ยนไป ในช่วงปี ห้าสิบ ปีเขาฉลองลัทธิคอมมิวนิสต์เจริญรุ่งโรจน์ ในปีนั้นเอง ลัทธิคอมมิวนิสต์ก็ล่มสลายจากประเทศหนึ่งไปอีกประเทศหนึ่ง แล้วก็ ปัจจุบัน เราพูดถึงคอมมิวนิสต์ แต่ประเทศที่จะเป็นคอมมิวนิสต์จริงๆ ก็ไม่มีอีกแล้ว นี่คือสิ่งที่พ่อเห็นกับตา แม่พระพูดกับเด็กที่ฟาติมา สวดลูกประคำและคอมมิวนิสต์จะแปรเปลี่ยนไป ก็เปลี่ยนแปลงไป จริงๆ มีอะไรอีกที่แปรเปลี่ยนไป ในช่วงสุดท้ายพ่ออยากจะให้คณะคนมารี ลองสวดบทกาเตนาให้กับสัตบุรุษทั้งหมดฟัง ว่าเป็นอย่างไรบ้าง การสวดบทกาเตนานั้น จะทำให้ชีวิต ของคริสตชนนั้นแปลเปลี่ยนไป เพราะว่าสิ่งที่แม่พระสวด คือคำสอนที่แม่พระอยากจะมอบ ให้กับเราทั้งหลาย ก็อยากจะบอกว่าในโลกนี้ มีปีศาจ ที่เขาบอกว่ามีเจ็ดหัว หัวเจ็ดหัวนั้นมันหมายถึงอะไร เราทุกคนก็เรียนรู้และพ่อก็อยากจะให้ทุกคนท่องพร้อมกัน หนึ่งจองหอง จองหองนี่เรากำลังจะเห็นว่ามันเป็นเรื่องจริงนะ จองหองเนี่ย ประเทศอาหรับทั้งหลายกำลังลุกฮือขึ้น ไม่ใช่ประเทศเดียว แต่หลายประเทศ ก็เป็นเพราะว่าเขาไม่พอใจผู้นำของเขา แล้วก็ลุกฮือขึ้น เวลานี้ที่หนักที่สุดก็คือซีเรีย แล้วก็อีกหลายประเทศที่มีความทุกข์ยากลำบาก หนึ่งจองหอง สองตนี ยิ่งมีมากยิ่งต้องทำงานหนัก พ่อดูแลสมบัติของสังฆมณฑล ยิ่งต้องทำงานหนัก เพราะว่ามีสมบัติมาก ประการที่สาม อุลามกก็ได้บอกมาแล้ว สี่อิจฉา อิจฉาคือนิสัยของคนแพ้ ชอบอิจฉาคนอื่น สู้เขาไม่ได้ อิจฉาคนอื่น อุลามก อิจฉา โลภอาหาร เราพูดถึง โรคอ้วนสำหรับคนกรุงเทพ เพราะกินมากเกินไป ก็เป็นความดัน เป็นน้ำตาล โมโห เกียจคร้าน ซึ่งสิ่งเหล่านี้คือเจ็ดประการ หนึ่งจองหอง เดี๋ยวเธอจะต้องท่องพร้อมกันกับพ่อนะ หนึ่งจองหอง สองตระหนี่ สามอุลามก สี่อิจฉา ห้าโลภอาหาร หกโมโห เจ็ดเกียจคร้าน นี่คือปีศาจ เจ็ดหัว และพ่อแม่ต้องท่องให้ลูกฟัง และลูกก็จะจำได้ว่าสิ่งเหล่านี้คือทำให้เราพินาศ พร้อมๆกันดังๆเลย หนึ่งจองหอง สองตระหนี่ สามอุลามก สี่อิจฉา ห้าโลภอาหาร หกโมโห เจ็ดเกียจคร้าน อ่าขอบคุณ ประเดี๋ยวกาเตนาคนมารีนะ ดูซิว่าจะมีคนมารีกี่คน พ่อชวลิตต้องสวดให้ดังที่สุด เพื่อให้รู้ว่า บทกาเตนา บทมักนีฟิกัตของแม่พระนั้น ช่วย คนได้จริงๆ ฉะนั้นในประการแรกในบทอ่านที่หนึ่ง พี่น้องจะต้องระวังปีศาจที่มันซ่อนอยู่ในครอบครัวของเรา และมันทำให้ครอบครัวของเราล่มสลาย ก็คือพยศชั่วเจ็ดประการนี้เอง ในบทอ่าน ที่เป็นพระคัมภีร์ แม่พระ ไปเยี่ยมนางเอลิซาเบธ และแม่พระก็ท่องบทสวดโบราณที่บันทึกไว้ในพระธรรมเก่า และแม่พระก็ดำเนินชีวิต ตาม บทสวดนั้นบทมักนิฟิกัต และบทนี้แหละที่บรรดา นักบวช จะต้องปฏิญาณตน ถือความยากจน ในการถือความยากจนของนักบวช คณะของเขา ในช่วงที่เราเกิดวิกฤตเศรษฐกิจ คณะนักบวชไม่มี เพราะว่าเขามีเหลือกิน เพราะเขาถือความยากจน เขามีเงินกองกลางเก็บเอาไว้ เพราะทุกคนประหยัดก็มีเงินกองกลางเก็บเอาไว้ ถือความบริสุทธิ์ ถือโสด ถือพรหมจรรย์ ก็เพราะว่าเขาถวายตัวทั้งหมดให้กับพระเป็นเจ้า ถ้าครอบครัวของเราถือความบริสุทธิ์ สามีก็จะไม่ไปสัมสอน ก็จะรักครอบครัว จะซื่อสัตย์ต่อครอบครัวจนกว่าชีวิตจะหาไม่ และประการที่สามก็คือความสุภาพถ่อมตน ความสุภาพถ่อมตนทำให้เราค้าขายได้ ทำให้เราถูกด่าแต่ไม่โต้ตอบกับเขาได้ ความสุภาพถ่อมตนยอมรับว่าทุกอย่างมาจากพระเป็นเจ้า และพระเป็นเจ้าจะเลี้ยงดูเรา ความสุภาพถ่อมตนนั้นมีความสำคัญสำหรับคนที่เป็นผู้นำครอบครัว คนที่เป็นผู้นำองค์กรต่างๆ เพราะเขาจะรู้ว่าพระเป็นเจ้าจะช่วยจัดการให้กับเขา เพราะฉะนั้นสิ่งที่แม่พระสั่งสอน สิ่งที่แม่พระสวด ก็คือสิ่งที่จะทำให้ครอบครัวของเราบังเกิดความยั่งยืน เวลานี้พ่อก็อยากจะทดสอบดู คุณมารีสามารถท่องขึ้นใจบทนี้ได้หรือไม่ วิญญาณข้าพเจ้าถวายสดุดีแด่พระเป็นเจ้า พร้อมกันสิ จิตใจข้าพเจ้าโสมนัสยินดีในพระเจ้าผู้ไถ่กู้ข้าพเจ้า พระองค์ทรงเหลียวแลความต่ำต้อยแห่งข้าทาสของพระองค์ ตั้งแต่นี้ไปมนุษย์ทุกสมัยจะเรียกข้าพเจ้าว่าเป็นผู้มีบุญ เพราะพระผู้ทรงสรรพานุภาพบันดาลให้บังเกิดแก่ข้าพเจ้า ซึ่งเหตุการณ์อันใหญ่ยิ่งและพระนามของพระองค์ศักดิ์สิทธิ์ พระมหากรุณาของพระองค์แผ่ไปตลอดทุกกาลสมัย โปรดบรรดาผู้มีความเคารพยำเกรง ทรงยกพระหัตถ์แสดงพระฤทธานุภาพ ทรงขจัดผู้มีใจมักใหญ่ใฝ่สูงให้กระจายไป ทรงผลักไสบรรดาผู้ทรงอำนาจออกจากบัลลังก์ และทรงยกย่องคนใจสุภาพ พระองค์ทรงชุบเลี้ยงคนอดอยากให้อิ่มหนำด้วยโภคทรัพย์ และทรงขับเศรษฐีให้กลับไปมือเปล่า พระองค์มาทรงเกื้อกูลอิสราเอลผู้รับใช้พระองค์ โดยระลึกถึงพระมหากรุณา ตามที่ได้ตรัสสัญญาไว้กับบรรพบุรุษ แก่อับราฮัมและบุตรหลาน ดีมาก คนที่ท่องไม่ได้ ขอให้ท่องให้ได้ คนที่สวดไม่ได้ ขอให้สวด เพราะมันเป็นบทสอน ทำให้ครอบครัวยั่งยืน ทำให้ชีวิตของเธอมีเป้าหมาย และรู้ว่าต้องปฏิบัติตัวอย่างไร บทนี้เป็นบทสำคัญ และบทที่ดีที่สุด ถ้าเธอจะรักแม่พระ เธอจะขออะไรอีกมากมาย แต่ขอให้เธอทำอย่างนี้ วางใจในพระเป็นเจ้า เวลาที่มีความลำบาก วางใจในพระเป็นเจ้า ดำเนินชีวิต ประหยัดมัธยัสถ์ สุภาพถ่อมตน ซื่อสัตย์ต่อครอบครัว บรรจุอยู่ในบทนี้จนบทสิ้น พี่น้องทั้งหลาย พ่ออยากจะสรุปสองเรื่องใหญ่ๆ อันที่หนึ่ง ขอให้ถ่ายทอดให้กับทุกๆคน ปีศาจอยู่รอบตัวเรา โดยอาศัยพยศชั่วเจ็ดประการ ไม่ได้อยู่ข้างนอก แต่อยู่ในเนื้อหนังของเรา ประการที่สอง เราจะชนะได้ เราสวดบท มักนีฟิกัต และประพฤติตามนั้น เราจะสามารถเอาชนะได้ วันนี้เป็นวันแม่พระยกขึ้นสวรรค์ ก็วิงวอนขอแม่พระ ได้โปรดอวยพระพรแก่ครอบครัวของเราทุกๆคน ให้ปลอดจากพยันตรายพยศชั่วเจ็ดประการ และให้มีแม่พระโปรดคุ้มครองเราด้วยพระพรของบทมักนิฟิกัต ขอพระเป็นเจ้าโปรดอวยพระพร